เนี่ยไม่ใช่ว่าแค่สองร้อยแล้วน้อง ไม่ได้แชมป์แต่เป็นจนถึงขั้นที่ว่าน้องขอเลยฮะ
สละแชมป์
ขอสละสิทธิ์เลยใช่ไหมเพื่ออะไรเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้เข้าแข่งขันอื่นได้มาเป็นแชมป์บ้างนี่แสดงถึงความมีน้ำใจนะฮะน้ำใจของน้องไรอัลแล้วรู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆเลยถึงแม้ว่าผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยที่มาให้กำลังใจน้องไรอัลในวันนี้คงไปให้กำลังใจมา ทุกๆเวทีทุกๆคอนแล้ว ผมเชื่อนะครับว่าคอนเสิร์ตของน้องไรอัลในค่ำคืนวันนี้ที่ถนนคนเดินพัทยานั้นก็จะมีภาพที่น้องไรอัลจะเก็บไปโพสต์ใน Facebook ใน ไอ จี ของน้องไรอัลไม่แพ้ที่อื่นด้วยใช่ไหมครับ อ่านะครับวันนี้ทางทีมงานเตรียมสถานที่ไว้พอสมควรนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยมีแฟนคลับ เอฟ ซี มาให้กำลังใจน้องไรอัลกันเยอะมากเลยจำนวนที่นั่งอาจจะไม่เพียงพอครบถ้วนให้กับทุกท่านที่มาให้กำลัง เก็บกำลังไว้ส่งเสียงเชียร์ส่งเสียงให้กำลังใจกับน้องไรอัลต่อไปนี้นะครับตอนนี้นะครับถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับพ่อพี่น้องแฟนๆน้องไรอัลตาดีนะครับที่มาให้กำลังใจกันตรงซุ้มเสา ผีเสื้อนะครับด้านหลังซ้ายมือของพ่อแม่พี่น้องนะครับเราก็มีบริการเก้าอี้ พิเศษนะครับซึ่งรายได้ทั้งหมดนะครับก็จะเข้าช่วยสมทบทุนให้กับทางวิสาหกิจชุมชนของทางตำบลบ้านม้าและตำบลทับน้ำนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทางวิสาหกิจชุมชนนั้นมาช่วยอำนวยความสะดวกเพื่อทำให้การชมคอนเสิร์ตการมาให้กำลังใจกับน้องไรอัลเนี่ย ได้มีอรรถรสแล้วก็มีความสุขความทรงจำมากที่สุดนะครับทุกท่าน